สวัสดีค่ะ วันนี้ในเล่มสูตรคูณนะคะ เราอยู่กันที่หน้า 11 นะคะ จะมีรูปหมีพูนะ ทำเสร็จแล้วระบายสีให้คุณครูด้วยนะหมีพูน่ารัก หน้า 11 นะคะ จะเป็นสูตรคูณแม่ 4 กับแม่ 5 ทบทวน 2 แม่นะ เหมือนเดิมเนาะมาทำพร้อมกันคอลัมน์ 1 ข้อ 1 ถึงข้อ 25 นะคะ เพื่อเป็นการทบทวนเนาะนะคะ เตรียมเลย 4 1 4 นะคะ ท่องได้หรือยัง 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 ทันไหมคะ 4 9 36 นะ เขียนให้เร็วขึ้นนะคะ 40 เป็น 0 นะ ต่อไปแม่ 5 แล้วเรียงแม่อีกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นท่องให้เร็วเขียนให้เร็วด้วย 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 นะคะ 5 8 40 5 9 45 5 0 0 4 3 12 นะคะ ดูแม่สูตรคูณให้ถูกนะ 4 2 8 4 1 4 4 4 16 4 5 20 นะคะ แล้วก็ขึ้นไปต่อ 4 6 ข้างบนนะคะทำให้เสร็จจนถึงข้อ 75 ทั้ง 3 คอลัมน์นะคะ แล้วส่งคำตอบมาตรวจเช็คกัน อย่าลืมระบายสีหมีพูตรงด้านบนนี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ